สวัสดีทุกคนนี่ลุงแมวเอง สำหรับในคลิปนี้เนี่ยลุงแมวจะมารีวิวอาวุธปืนรองแบบ Prime ชิ้นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งได้มีการนำเข้ามาภายในเกมพร้อมๆกันกับตัวละคร Khora Prime และอาวุธดังกล่าวนั้นก็มีชื่อว่า Hystrix Prime ไปเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของมันพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ Hystrix Prime เป็นอาวุธปืนรองประเภท Pistol ที่มีรูปแบบการยิงเป็นแบบ auto และมีรูปแบบในการเคลื่อนที่ของกระสุนเป็นแบบ projectile ส่วนค่า stat ต่างๆของตัวปืนก็สามารถดูเอาตามนี้ได้เลยครับ โดยกระสุนของ Hystrix Prime จะทำให้ศัตรูที่ถูกยิงเข้าไปได้รับสถานะผิดปกติทันที 100% จากธาตุพื้นฐานที่เรากำลังเรียกใช้งานอยู่ ซึ่งก็จะมีธาตุไฟ ธาตุน้ำแข็ง ธาตุพิษ และธาตุไฟฟ้า ซึ่งเราจะต้องใช้ปุ่ม Secondary Fire หรือว่าปุ่มคลิกเมาส์กลางในการสลับโหมดการยิงธาตุทั้ง 4 รูปแบบไปมา โดยธาตุทั้ง 4 ที่อยู่ใน mechanic ของตัวปืนนั้นจะไม่ถูกนำมาคิดผสมรวมกันกับ mod ธาตุต่างๆที่กำลังใส่อยู่ในอาวุธ ยกตัวอย่างเช่น หากเราใส่ mod ธาตุพิษลงไปในปืน Hystrix Prime และใช้โหมดกระสุนธาตุไฟฟ้ายิงใส่ศัตรู ศัตรูตัวดังกล่าวก็จะไม่ได้รับสถานะ Corrosive แต่จะได้รับเป็นสถานะช็อตไฟฟ้า 100% และมีโอกาสอีกเล็กน้อยที่จะได้รับสถานะติดพิษแทน และถ้าหากเราใช้ปืน Hystrix Prime คู่กันกับตัวละครโคราหรือว่า Khora Prime ก็จะมีโอกาส 8% ที่ตัวปืนจะ reload กระสุนเองทันทีเวลาที่ยิงโดนหัวของศัตรู สำหรับการจัด mod ของปืน Hystrix Prime ในสไตล์ของลุงแมวก็จะมีตามนี้เลยครับ สำหรับ build นี้เนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้กับศัตรูทุกๆเผ่าเลยนะครับ เพียงแต่จะต้องเปลี่ยน mod Faction Damage ให้ตรงกันกับเผ่าที่เราจะเอาไปใช้งานด้วย แล้วก็ต้องเปลี่ยนโหมดกระสุนธาตุของตัวปืนให้เหมาะสมกับศัตรูแต่ละประเภท ซึ่งถ้าหากจะเอาตามแบบที่ลุงแมวใช้งานอยู่เนี่ยก็ใช้ธาตุไฟกับศัตรูเผ่า Grineer และ Infested ส่วนเผ่า Corpus ก็ให้ใช้เป็นธาตุพิษครับ ส่วนธาตุ Viral ที่ผสมเอาไว้ในตัวปืนเนี่ยก็เพื่อเอาไว้ใช้ boost ความเสียหายที่จะโจมตีเข้าไปยังค่าพลังชีวิตของศัตรู mod Steady Hands เพื่อลดแรงดีดของตัวปืนเวลายิง mod Seeker เพื่อให้กระสุนมันทะลุศัตรูตัวหน้าไปโดนตัวหลัง เนื่องจากลุงแมวคิดว่า damage โดยรวมของ build นี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงอยู่พอสมควรแล้ว ก็เลยทำให้มันยิงศัตรูได้พร้อมๆกันทีละหลายๆตัวไปด้วย น่าจะคุ้มกว่า ทดสอบประสิทธิภาพของปืน Hystrix Prime ใน build ดังกล่าวกับศัตรูทั้ง 3 เผ่า Grineer คอปัส Infested สำหรับคะแนนความน่าใช้งานของอาวุธปืนกระบอกนี้เนี่ย ถ้าเทียบกับอาวุธปืนรองประเภทเดียวกันแล้ว ลุงแมวขอให้อยู่ประมาณสัก 4.5 ดาวก็แล้วกันครับ เพราะว่าค่า stat โดยรวมของตัวปืนเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว ทั้งค่า Critical Chance Critical Damage แล้วก็ค่า Status Chance แถมยังมี mechanic ของตัวปืน ที่จะทำให้ศัตรูที่โดนยิงเข้าไปเนี่ย ติดสถานะผิดปกติได้แบบ 100%อีกด้วยแหละครับ แต่ว่ามีอยู่จุดหนึ่งที่ลุงแมวรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับปืนกระบอกนี้สักเท่าไหร่ นั่นก็คือจำนวนกระสุนใน magazine ที่มีอยู่น้อยเกินไป หากเทียบกันกับค่า fire rate ของตัวปืนแล้วนะ มันก็เลยจะน่ารำคาญนิดนึง เวลาที่เราจะต้องมาคอยเปลี่ยนกระสุนกันอยู่เรื่อยๆ ทุกครั้งที่ยิงออกไปได้ประมาณ 2-3 วินาที แต่ก็ยังดีหน่อยที่ระยะเวลาในการเปลี่ยนกระสุนเนี่ย มันไม่ได้นานจนเกินไป อ่ะ งั้นลุงแมวขอสรุปเลยก็แล้วกันนะครับว่า ปืนกระบอกนี้เนี่ย ถ้าใครชอบก็สามารถที่จะบิวมันขึ้นมาใช้งานได้ โอเคนะ ปิดคลิป